สรุปแล้วนะครับโครงการพักหนี้เกษตรกรนะฮะของรัฐบาลคุณเศรษฐานะครับสรุปออกมาแล้วนะครับว่าเกษตรกรเนี่ยมีทั้งหมด4ล้านรายแล้วก็เป็น SME 3 ล้านรายที่จะได้สิทธิ์ในเรื่องของการลดหนี้นะครับ ลดพักหนี้นะลดพักหนี้แล้วก็ลดทั้งดอกด้วยนะครับโครงการนี้จะเริ่มต้นเมื่อไหร่ยังไงนะครับล่าสุดนะครับสำหรับในส่วนของโครงการพักหนี้นะครับ คุณจุลพันธ์นะอมรวิวัฒน์นะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่ามีการประเมินนะครับว่าเกษตรกรแล้วก็ SME เนี่ยที่อยู่ในข่ายในการพักหนี้นะครับจากนโยบายของทางภาครัฐเนี่ยไม่เกิน7ล้านรายนะครับแบ่งออกเป็นนะ SME เนี่ยประมาณ3ล้านรายนะครับแล้วก็เกษตรกรเนี่ยอยู่ที่4ล้านรายนะครับอย่างไรก็ดีนะครับในส่วนของเกษตรกรครับก็ยังมีกลุ่มที่เป็นลักษณะของที่เป็นรายย่อยนะครับเป็นหลักเนาะนะครับแต่ก็อยู่ในการพิจารณานะครับในเรื่องของวงเงินนะครับเรื่องของการพักหนี้ว่าจะพักหนี้เท่าไหร่นะครับซึ่งทางนี้ครับต้องคำนึงถึงงบประมาณที่จะมาใช้ชดเชยให้กับโครงการนี้ด้วยนะครับในหลักนะของการพักหนี้นั้นนะครับเราก็จะต้องพักนะในส่วนของคุณจุลพันธ์ได้กล่าวไว้นะครับต้องพักมีพักในส่วนของที่เป็นเกษตรกรรายย่อยนะครับและ SME โดยสำคัญนะนี่สำคัญมากโดยไม่ต้องพิสูจน์ความทุกข์ยากใดๆนะครับ แค่อยู่ในวงเงินกำหนดนะครับคาดว่าครับสรุปรายละเอียดได้นะภายใน14วันนับจากนี้นะครับหลังจากนั้นครับก็จะมีการนำเสนอให้คณะรัฐมนตรีราวต้นเดือนตุลาคมนะครับแล้วก็โครงการเนี่ยน่าจะเริ่มต้นใช้ได้เนี่ยน่าจะสักประมาณเดือนกุมภาต้นปีหน้านั่นเองนะครับซึ่งทั้งนี้ครับตนก็คือคุณจุลพันธ์นะครับก็ได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคุณเศรษฐาทวีสินนะครับได้ให้ตนเนี่ยนะได้ให้คุณจักรพันธ์นะครับได้มีการเร่งนะครับในเรื่องของนโยบายตรงนี้ด้วยนะครับทั้งในเรื่องของเงินดิจิตอลด้วยนะครับ ก็กล่าวว่านะครับสำหรับโครงการนี้นะโครงการนี้ก็เป็นแนวทาง2นโยบายนะครับมาที่เช่นในเรื่องของสำนักงานเศรษฐกิจและกระทรวงการคลังนะแล้วก็สถาบันการเงินและก็รัฐที่เกี่ยวข้องนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะเช่นธกส.นะครับหรือธนาคารออมสินครับ เชื่อว่าครับแนวทางการพักหนี้เนี่ยจะสามารถทำให้ได้นะโดยไม่ติดขัดเรื่อง นโยบายนะครับเป็นนโยบายที่หลายรัฐบาลก็ได้เคยดำเนินการกันมาแล้วนะครับอย่างไรก็ดีครับเมื่อรัฐบาลประกาศมาตรการดังกล่าวออกมาแล้วครับทางลูกหนี้จะต้องมีการแสดงตัวตนหรือไปยื่นความจำนงนั่นเองนะครับทั้งนี้ครับรัฐบาลก็มีการดำเนินนโยบายดังกล่าวแล้วนะครับนโยบายต่อดำเนินการต่อไปครับการแก้ไขปัญหา หนี้ของกลุ่มคือหลังจากเสร็จโครงการนะเขาก็วางว่าเสร็จจากเกษตรกรเสร็จจาก SME ครับก็ขยับไปในส่วนที่เป็นหนี้สหกรณ์หนี้ข้าราชการครูและก็หนี้ตำรวจรวมถึงหนี้นอกระบบนะครับนะกระทรวงการคลังก็มองว่านี่เป็นปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไขนะครับเพื่อลดภาระหนี้ให้กับประชาชนครับนอกเหนือจากนั้นนะครับเพื่อเป็นการ confirm ว่าในส่วนของทางธนาคารนะครับก็เป็นรับนโยบายนะครับทางคุณชัดชัยศิริไลนะครับซึ่งเป็น ผู้จัดการของธนาคารธกส.ครับกล่าวว่านะ ทางธนาคารก็ยืนยันนะว่าโครงการพักการชำระหนี้ของเกษตรกรตามนโยบายของรัฐบาลครับจะไม่กระทบกับสภาพคล่องของธนาคารครับโดยปัจจุบันธนาคารก็มีสภาพคล่องอยู่ที่ประมาณ 10.57% นะของสภาพคล่องทั้งหมดนะซึ่งตามเกณฑ์ของธนาคารแห่งประเทศไทยครับกำหนดอยู่ที่ ต้องต่ำกว่า 6% นะในขยับกันเกือบเท่าตัวแล้วนะครับแต่โดยทฤษฎีแล้วนะทฤษฎีการบริหารของธนาคารแล้วครับสภาพคล่องดังกล่าวครับไม่ควรต่ำกว่านะไม่ควรต่ำกว่านะ 10% ครับหรืออยู่สักประมาณ 8.5% นะครับทั้งนี้ ทุกๆ 1% ของสภาพคล่อง จะเท่ากับเม็ดเงินอยู่สักประมาณ 1.8 หมื่นล้านบาทนะครับทั้งนี้ครับธนาคารครับได้มีการจัดทำแผนให้รัฐบาลพินิจพิจารณาครับจะพักชำระหนี้ในวงเท่าไรนะครับซึ่งได้ทำตามแนวทางไปได้หลายแนวทางนะครับปัจจุบันครับธนาคารเนี่ยมีลูกหนี้นะที่เป็นลูกค้าอยู่ 4.2 ล้านรายนะครับในจำนวนนี้ครับก็มีภาระหนี้ที่ต่ำกว่า 100,000 นะ 100,000 เนี่ยอยู่ราว 30% นะครับของลูกค้าทั้งหมดครับเขาเชื่อว่าการพักหนี้นะ ก็จะไม่ก่อให้เกิดปัญหาเรื่องของตัว moral hazard นะครับเพราะการพักชำระหนี้ครั้งนี้ครับจะทำควบคู่กับการพัฒนาเกษตรกรโดยธกส.เองครับมีโปรแกรมในการสร้างแรงจูงใจเรื่องของการพัฒนาทางด้านการเกษตรแล้วก็ทั้งในเรื่องของการเพิ่มรายได้ด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นครับ เกษตรกรนะครับถือว่าเป็นข่าวดีนะถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพวกเรานะครับที่จะ ได้นะครับ พักชำระหนี้นะครับการพักชำระหนี้ของนโยบายของทางภาครัฐครั้งนี้ครับเกษตรกร จะเข้าโครงการก็ต้องมีการยื่นนะยื่นความจำนงนะครับในการที่จะ พักหนี้นะครับ อย่างไรก็ตามครับ เกษตรกรรายใดนั้นสมมุติเข้าชำระหนี้แล้วเนาะเข้าโครงการนี้แล้วครับแต่หากมีเงินเพิ่มที่อยากจะชำระหนี้นะก็สามารถทำได้นะครับคือพักแล้วแต่คุณมีเงินก้อนเข้ามาอยากจะไปโปะอยากจะไปเพิ่มก็สามารถทำได้ครับนอกจากนั้นครับโครงการพักชำระหนี้ครั้งนี้ครับรัฐบาลเองครับก็ยังเปิดโอกาสให้เกษตรกรเนี่ยที่เข้าร่วมโครงการครับสามารถยื่นกู้จากธนาคารได้เพิ่มด้วยนะครับเพื่อนำเงินนั้นนะไปลงทุนต่อแล้วก็เรื่องของการสร้างรายได้นะครับโอเคนะก็น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆภาคของการเกษตรนะครับก็ฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งช่องเถ้าแก่ใหม่ไว้ด้วยนะครับเราจะได้อัปเดตทันข่าวนะครับเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะครับข่าวสารจากทางภาครัฐนะฮะแล้วก็การตลาดธุรกิจที่น่าลงทุนและก็ช่องทางในการสร้างรายได้ไปด้วยกันครับวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ